สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่ผม SXmusel นะครับก็วันนี้เราอยู่ในที่มีชื่อว่า Blocks n' Props นี่นะครับก็ เป็นแบบแนวอะไรไม่รู้นะมันเป็นเหมือนเป็นอะไรมันคืออะไรตอมโดมิโนหรอหรืออะไรวะเป็นเกมสักเกมหนึ่งนะ แล้วก็มีคนยิงมาใช่ไหมทุกคนก็จะชนแล้วเราต้องเอาชีวิตรอดอยู่ในนี้ให้ได้นะ ภายใน280วินาทีทุกคน ก็มีเหล่าผืนฟ่วงเอ้ยเพื่อนฝูง มีเหล่าเพื่อนฝูงทุกคนเฮ้ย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 นี่อ่ะกระโดดทันว่ะโอ้เพื่อนฝูงกูตายไปหลายตัวนะ ถือว่าเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคนผมแค่พลาดเฉยๆนะ กำลังดูเหล่าเพื่อนฝูงเฉยๆทุกคนโอ้โหทุกคนดูด้านล่างดิเหมือนฝูงมดตายเลยตอนนี้มีคนเหลือรอดอยู่3คนเลยนะไปรอตาหน้าดีกว่าทุกคนโอ้ยทุกคนเริ่มแล้วทุกคนเริ่มแล้วผมกำลังจะกินข้าวเลยนะแบบหิวมากทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนประมาณเที่ยงไอ้ตอนเย็นแล้วนะทุกคนผมอ่ะเกมนี้ตอนเย็นนะหิวมากทุกคนยังไม่กินข้าวเช้าเลยตอนนี้เริ่มแล้วนะมีเพื่อนกระโดดตกไปตายทุกคนเฮ้ยผมว่าอยู่ด้านล่างรอดนะเดี๋ยวลองลงไปดูตรงนี้ทุกคนตรงนี้ว่าตรงนี้รอด อยากเข้าลองเนี้ยมันจะถึงป่ะ ถ้าไม่ถึงก็ต้องรอตาหน้าทุกคนผมไม่อยากเสี่ยงเลยขี้เกียจรอเฮ้ย เพื่อคอนเทนต์วะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เกมเริ่มแล้วนะ สำหรับเมื่อกี้เนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคน เอ้ย ร่องนี้ทุกคนร่องนี้ ผมเซียนพอ เฮ้ยร่องหน้ารอดกว่า นี่ไงนี่ไงอุ้ย เกือบทุกคนเกือบแล้ว โอ้ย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 เกือบ มันอาจจะฆ่าคนตรงกลางนะทุกคน ย่ามอยู่มุมนี่น่าจะรอดนะผมว่า เอาคนยิงไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ย มันยิงแปลกๆอุ้ย อ๋อเขาไปปรับขนาดเขาไปปรับของมาโอ้โหโอ้ยโอ้ยอะไรวะ โอ้ เฮ้ยทุกคนผมกลับมาก็เริ่มเลยทุกคนเฮ้ยผมให้เป็นคนไอ้นี่นะ ไอ้ไงปรับ speed ไหมทุกคนอันนี้คืออะไรไม่รู้นะอ๋อมันยกสูงยกต่ำนะ เอาสัก17ก่อนแล้วกันเอาเป็นของที่โกงๆได้ปะ เฟดดี้ทุกคนเฮ้ยเฟดดี้ว่ะ เป็นยังไงเนี่ยโยนทุกคนตรงนี้นะตรงกลางเลยขึ้นไปเลยปึ๊บ แม่นๆไป ตรงนี้ไปปึ๊บ มีการเอียงนะมีการเอียงนะโอ้ยตรงนี้ตรงนี้เร็วๆไปปึ๊บตู้มนี่ไงโดนตายห่าหมดตายห่าหมดโอ้โห แค่นี้แหละว่ะ14นะ14ผมว่าเอาเปลี่ยนตัวดีกว่า มีดวงอาทิตย์ทุกคนโอ้ก้อนเล็กนิดเดียวเองตรงนี้ ไปปึ๊บ โอเค ตรงกลางดีกว่า เสียสมดุลทุกคนมันเสียสมดุล ทำให้ตกได้นี่ไงเป็นไงมันเป็นแผนการทุกคนเป็นแผนการนะ ต่อไปเอาเป็นอะไรดีทุกคนนะแบบโบ๊ทเรืออุ้ยอุ้ยของใหญ่ทุกคนของใหญ่นะนี้12ไป เล็งแม่นๆตรงนี้จัดการ อุ้ยไม่โดนทุกคน โอ้มันลงไปในชั้นต่อไปได้แล้วว่า ย่องเอา10ทุกคน เล็งแม่นๆตรงนี้ ปึ๊บ ไม่ได้ว่ะเรือกระจอกมากทุกคน เอาแฮมเบอร์เกอร์เหรอ อันนี้คืออะไร Swedish อ๋อเป็นคน อุ้ยโอ้ยเกือบตายเมื่อกี้คนเมื่อกี้เกือบตายนะ bowling ball นี่ไง อุ้ย เอ้าโอ้ผมแพ้โอ้โห อ๋อถ้าเกิดเรายิงหมดแล้วก็คือมันจะแพ้ทุกคน เอ้ยโอ้เขานี่เป็นคนนี่ว่ะเป็นคนอยู่บนหอคอย คนนั้นเขากำลังปรับอยู่นะแล้วก็เดี๋ยวรอเขามา เหล่าเพื่อนฝูงของผมก็เอ้ยเดี๋ยวทำไมมันแปลกๆอ่ะ โอ้ยใครทำเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยลงช่องกันหมดเลยโอ้ยตายนี่ตายยกตีเนี่ย บ้ามากบ้ามาก อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีการสั่นเล็กน้อยอุ้ยด้านล่างด้านล่าง นี่ไง ผมเริ่มเข้าใจละอยู่ด้านล่างแล้วมันจะปลอดภัยด้วยทุกคน อุ้ยโอ้โหเพื่อนเราตายห่าวเนี่ยโอ้เพื่อนเราตายทุกคนเพื่อนเราตายอีอ่ะ เหมือนเราโดนเป็นมดอ่ะทุกคนเป็นมดแล้วโดนรังแกโดนบี้ตายห่า มันปรับลดลงนะตอนนี้มันมาแล้วมาแล้ว อุ้ยโอ้โหอุ้ยเพื่อนเราตายโอ้โหอุ้ยด้านหน้าทุกคนเหยียบได้ อ๋อเหมือนจะมีแสงตรงกลางนะแต่ผมจำผิด ใช่ป่ะเราต้องเก็บแสงนี่ทุกคนต้องเหยียบดิ เหยียบขาวๆตรงกลางนะเราชนะ ไหนอะยิงดิยิงดิยิงมาดิเว้ยยิงมาดิยิงมาดิอุ้ยโอ้โหอุ้ยเมื่อกี้มันมาแล้วเมื่อกี้มันโผล่แล้วทุกคนสีขาวอ่ะ อุ้ยอุ้ยเฉียวตูดเฉียวตูด มันจะยิงพวกกูมันยิงพวกกู เอ็งพัดอยู่นะ อุ้ยอุ้ยถล่มทั้งหอคอยเลย โอ้ยเหลืออันเดียวเหลืออันเดียว บ้ามากอุ้ยสวยงามสวยงาม สวยงามโอ้โห โอ้โห tower โคตรชิล เป็นคนเป็นมดอ่ะทุกคนเราเป็นมดแม่งโคตรชิลอ่ะชนะอย่างง่ายอ่ะ อีก star อีก star ไป เดี๋ยวรอยิงมานะ มันปรับขนาดสูงอ่ะทุกคนมันปรับขนาดสูงว่ะมันส่งเฟรดดี้มาว่ะ ไปลงมาลงมาลงมา เอ้าเชี่ยไม่ใช่ลงชั้นนี้ลงชั้นนี้เอ้ยอุ้ยอุ้ยเฉียวตูดเฉียวตูด เมื่อกี้เฉียวตูดทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮียเฮีย เอาพ่อมึงอ่ะ โอ้ยมาแล้วมาแล้ว เสียงเว้ยเสียงเว้ย โอ้ยชิวๆว่ะ เฮ้ยลองนี้ลงได้ อุ้ยอุ้ยเชี่ยเฮียเฮียพ่อมึงอ่ะ ผมเมื่อกี้ผมติดท้าซอมบี้ทุกคน เอ้ยอยู่ในร่องว่ะ แย่จริงก็มาดิวะ โอ้โหแค่นี้ อะไรมันได้เหมือนหลังตรงจริงป่ะ ทำไมทางมืดเนี้ย อ๋ออยู่ในช่อง ไม่มีทางไหนลงไปนะทุกคน ถ้าอยากชนะลงไปล่างสุดทุกคน ต้องเอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง เอ้ยเฮียเฮียเฮีย